เริ่มยังหนึ่ง
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับผมผมเพิ่งกลับมาจากปาร์ตี้ นี่ผมไปปาร์ตี้ตาเบลกโบเลย
อ่ะเร็วเขาบอกว่า
แต่ผมผมไม่ได้เล่นเธอเล่นเหล้าเหรอ
ให้มาดามสัมภาษณ์เอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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 คะ
อ่ารู้แล้ว ครับครับครับ
ค่ะอ่ะ
ครับ
มีอะไรฝากบอก เอฟ ซี บ้างคะ
ก็ไม่มีอะไรพอดีผมนอนเต็มที่แล้วไง
มาเต็มที่แล้ว
เออผมก็เลยไม่ไม่ได้เลยเออชาร์จแบตผมผมผมไม่หนักไง
ชาร์จแบตมาเต็มเลยใช่ไหม ทรงผมนี้ใครตัดให้ใครตัด
อ๋อไม่มีแนวคือโดนแกล้งตอนคืนประมาณเมียแกล้งมั้ง เมียคนไหนก็ไม่รู้
อ้าว อ้าวมีเมียมีเมียแล้วเหรอ
เมียแกล้งอ่ะเออ มีเมียแล้วครับ
สาวสาว เอฟ ซี เสียใจตายเลย
อ๋อมาคือไม่เป็นไรหรอกเขาอดีตไงเข้าใจป่ะ
อืม
ประมาณแฟนเก่าอ่ะเขาเขาด่าผมเมียเก่าเขาแกล้ง
อ๋อแฟนเก่าคนมันหล่อมีทั้งแฟนเก่าแฟนใหม่เป็นไงล่ะ
เขาหมั่นไส้ไงเออเขาหมั่นไส้ผมเชื่อเลยอย่าซ่า
หมั่นไส้ผู้หญิงหมั่นไส้ใช่ไหมก็เลยเอากรรไกร
มึงตื่นมาเป็นเงี้ย
คว้าน
ก็ อย่าถือ เดี๋ยวว่ากันไอ้เหี้ยใครวะ
ไหนไหนโชว์โชว์สร้อย เอฟ ซี ได้ซื้อมาประมาณขาดวันนี้เร็ว
อ๋อนี่ของ คือว่าเอ็น พี ครับเดี๋ยวผมผมม้วนเนี่ยผม
พระเยซูจะคุ้มครองท่าน
แต่ว่าเนี่ย เออผมเป็นชาวคริสเตียนก็ยังคริสอยู่เหมือนเดิม
อ่าอ่าพระเยซูคุ้มครองไหมเนี่ยสร้อยขาดแล้วซื้อวันเดียว
แล้วจะทำว่าผมคือใคร เนี่ยไม่ขาดครับเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยพอชัดนะ
เอาเท้าเอาเท้าโชว์ด้วยเท้า
อืมสวย
นี่ครับอันนี้ครับ
สร้อยข้อเท้าเอาสร้อยข้อเท้า
นะ อ๋อตายแล้วเปรี้ยวเหลือเกิน
เปรี้ยวเปรี้ยวมากเลย
นี่มันโค้ดเลยนะเคิร์ทเคอร์เบน
ใครอยากมีปัญหากับเอกคิคุง
เออแต่ว่าเป็นอดีตนะครับผมก็คือว่า ผมหายแล้วผมเคยปะที่ท่านมาบอกไงแล้วนี่ผมอยู่แถวบ้านผม
อ่า อ่า
ในแถวบ้านนี่
สวยนะ
สวยครับ
ข้อมือสวยมากเลย
เนี่ยอะไรเหมือนเดิม
ฝากฝากบอกอะไร
<laughs> ไอ้คือ
เอฟ ซี บ้าง
คือเมื่อคืนเนี่ยผมแต่แต่ต้องเคลียร์กันว่าใครวะเนี่ยประมาณโดนแกล้ง หลับปั๊บจะโดนก้อนเลยคือหลับกลางวันนั่นแหละ
อืม รอ
แต่เลยอย่าปล่อยให้ฉันต้องฝันกลางวันเอาได้ไหม
รอ อ่า
แต่ผมร้อยอย่าปล่อยให้ฉันต้องฝันกลางวัน ให้ฉันต้องฝันไปเอง
ไปเช้าหมอปลาบอกว่าไง
กลัวหัวใจตัวเองงมง่าย <laughs> จำได้เลย
ไปเช้าหมอปลาบอกว่าไง
แต่วันนี้ก็ตอนนั้นเขาเขา <coughs> ตอนนี้ถ้าเขามาน่าจะไหวต้องเธอ เรื่อง
อืม
สี่สิบแล้ว วันนี้นั่งสี่เปิดแจกเธอเข้าใจป่ะ
อืม
เขาดีกว่าเธอเข้าใจเรื่องนี้
อ่ะแล้วแล้วเสียหาย ทักทาย
เซฮายหน่อย
เอาเดี๋ยว
คนที่อยู่
ภาษาญี่ปุ่นหน่อย
ใช่โดโมลาโต
เฮ้ย เอฟซี
โด
บอกว่าเอกคิคุงให้พูดภาษาอังกฤษหน่อย
แต่ลิ้นมันรู้แต่มันโดนลึกแต่มันจะใกล้จะหายแล้วไง
Can you speak English?
อ่า อ่า I'm speak Thai and English and Nipponic Nipponic อยู่แล้วแล้วเกิด
Japan เนี่ย
Nipponic Japanese
อ๋อ
Nipponic แต่ว่าเขาว่าญี่ปุ่นเนี่ยคือเป็นนิปปอน
อ๋อนิปปอนนิอ่ะ
เออ บูชิโดเนี่ยเกาหลี
นิปปอนแปลว่าสีทาบ้านนะคะ
เออ <laughs> สีชาวบ้านอ่ะถ้าญี่ปุ่นเนี่ยไม่ใช่แล้วนิปปอนต้อง
นิปปอนนี่คือกระดาษค่ะ
Japan แล้วนี่เขียนว่า เอ็น พี ครับ
พระเยซูอ่ะโชว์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 หน่อยพระเยซูจะคุ้มครองท่านอ่ะ
อย่าดูครับ เอ็น พี แต่ของมันของยิวี่มันสตรีม เออผมหน้าที่เดียวกับยิวี่มันสตรีมคือว่าเขาไม่ได้เบลเลอร์เขาไม่ได้เขา
อันนี้นะคะ อันนี้นะคะอันนี้มาดามซื้อให้
แอมโฟเน่เขาเอามาสตรีมแอมโฟเน่ครับ
ซื้อมาใส่ตอนเช้าค่ะวันนี้เป็นสภาพนี้พระเยพระเยซูยังคุ้มครองเอกที่คุงไม่ได้เลย
ผมอ่ะคือแอมโฟเน่พอ เออ อย่าอย่าดึงอย่าดึงนะอย่าดึงเออคุ้มครองจากแล้วอ้าว อันนี้มันขาดแต่ว่าเห็นไหมตรงนี้เห็นเธอเห็นไหมแต่เนี่ยของแท้ครับของ
อ่า
เอ็น พี เนี่ยคือของญี่ปุ่นเออแต่ไม่มีการตึงแบบนั้นอีกแล้วเธอก็รู้นะพระเยซูตึงครั้งเดียว
อ๋อโอเคค่ะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนอาบน้ำยัง
เอามาคีแล้วพระเจ้าเอาผมไม่ได้บอกศาสตร์พระเจ้าคืออะไรพระเยโฮวาเจ้านะ
อ่า
ของของคริสต์แล้วเราคืออัลเลาะห์นะพระเจ้าคืออัลเลาะห์
อ่า
หรือมาฮมัดพระศาสดา
อัลเลาะห์นั่นคือของอิสลาม
อิสลามไง เขาคิดก็คือน่ะคิดก็คือ
อ่ะ พระเยซูไม่ได้คุ้มครองเลยใช่ไหมเพราะว่าขาดไปแล้ว
พระเยโฮวา คือมันจะ อันนี้ขาดแต่แต่จะให้หายกันแล้วกันอันเนี้ยคือ
ขนาดพระเยซูยังคุ้มครองไม่ได้เลยเอกเอ้ย
คือคิดว่า คือผมไม่ใช่โรมันคาทอลิกนะครับผมเป็นโปรเตสแตนต์พอแล้ว
โปรเตสแตนต์อ่าเขารู้จักนิกายโปรเตสแตนต์ด้วย
คนหาโรมันมันเที่ยเออ แล้วเธอเหมือน เธอโปรเตสแตนต์เหรอเหรอเออ
อ่ารู้จักโปรตุเกส
do you remember me
Yeah
โดยเออเออ
I know that
I remember you in you are in my eye in the past in the
In the future
inside in the เออ in inside my heart to the future and past tense and not know เหมือนสมัยนะตอนคล้ายๆตอนที่เดอะล็อกเลยเดอะล็อกมาสัมภาษณ์อีเจมาเนียแต่ว่าพี่เจมาทีเดอะล็อกมาทางพูดในเนี้ยพูดแนวเนี้ย
เอฟ ซีขอให้สัมภาษณ์ภาษาอังกฤษดีมาก อืม
อันนั้น in the past in my heart เออ
อ่า
แล้วน่าเป็นผมลิขิตแล้วเพลงผมลิขิตเดียวเพลงดีเหรอ
อ่า เอกคิคุงบอกว่าให้เอกให้ให้ให้เอ เอฟ ซี บอกว่าให้เอกคิคุง
เออ
พูดภาษาอังกฤษเยอะๆหน่อยเขาบอกเอกคิคุงเก่งมากเลย
เออผมไม่ค่อยพูดเออเพราะผมไม่ได้ไปนานแล้วอเมริกาคงเหลือน้อยแล้วเกาะที่เหลือ
อเมริกา
ก็มีแต่มันไกลแล้ว
แต่ก่อนอยู่ที่ไหนอยู่อเมริกาอยู่ที่ไหนนิวยอร์ก
แค่เพิ่งกลับมาจากเท็กซัสเลยครับเท็กซัสอเมริกาเถื่อน
ว้ายอยู่เมืองคนรวยด้วยเป็นไงล่ะเท็กซัส
เอ้ยตอนนี้เป็นเมืองคนรวยแล้วเหรอเมื่อก่อนเป็นเมืองคนเถื่อนนะ แล้วเป็นเมืองคนรวยแล้วเหรอเหรอก็เมืองคนรวยแหละเท็กซัสแล้วก็เออเท็กซัสในก็เมืองคนรวยแต่มันเถื่อนนะเขาพกปืนเมื่อก่อนถ้าสีลมก็
ใช่แคลิฟอร์เนียก็เมืองคนรวย อ่า เขื่อนหรือเขื่อนเขื่อนเขื่อนน้ำภูมิพลหรืออะไร
เท็กซัส เถื่อน คือมีคดีนั่นที่ค้างเก่าใน ในเท็กซัสเมืองไทยนะแล้วมันมีคดี
อ่า
รุมโทรมอ่ะผู้หญิงอ่ะแล้วร่างขาวผมผมผมพูด
อ๋อลุมโซม แล้วแล้วแล้วใครอยู่ใน
แค่ผ้าผมอยู่ในการนะ
ใครอยู่ในคดีบ้างเอกคิคุงเหรอ
ผมไม่เกี่ยวผมผมเคลียร์คดีจบแล้วช่วยคนนั้นไปคนนั้นไปไหนแล้วไม่รู้นานแล้ว
ตอนไปอยู่เท็กซัสคบกับใคร
นานแล้วผมก็บอกว่า เขาบอกในห้องพังก็ดีอย่าขึ้นดิเราขึ้นเนาะวันนั้นเราตกใจว่าเฮ้ยมีพิษเราอยู่เนี่ยหรือชุดเนี้ยแล้วเราก็มาที่นี่เลยอ่ะไม่นานแล้วก็มาเนี่ย
อืม
ทำได้แค่เนี้ยเขาก็มีพิษแล้วก็เคลียร์ครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว
อ่า
เป็นเป็นผู้ที่อเมริกันเนี่ย เราไม่รู้ว่าจะเห็นเผื่อเป็นตระกูล
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนอยู่ตอนอยู่เท็กซัสเอกไปคบกับใคร ทำไมทำร้ายหัวใจเราขนาดนี้
ยุ่งอะไรกับเราอ่ะ ไม่ก็เห็นแล้วข้างในแล้วก็มีแค่นั้นแหละสับพีกันเลยนะขอร้องเถอะ
อ้าวแล้วตอนไปอยู่แคลิฟอร์เนียไปอยู่ไหนมาอีก
ไม่อดีตไปแล้ว แต่แล้วเพลงเมื่อกี้เธอพี่เคสมานานแล้วเขาไปเจอลูกคู่เขาแล้วมั้งหรือเจอข้างในด้วยเหรอเจอเบอร์นี่เหรอ
ไม่ไม่แล้วแล้วเธอไปอยู่ประเทศไหนมาอีกนอกจากสหรัฐ
มีเหรอ ก็อยู่กับมี่ไงหนึ่งนาทีไงยังไม่รู้อีกเหรอ
โอ
คนบ้ามะกู
้
เออเลยหลุดเลยปะ
เออเออ
ยั่วประสาทกูก็หลุด
เออเออ
แล้วเมื่อคืนไปทานอะไรทำอะไร เห็นเนี่ยตอนนั้นเห็นเหรอ เมื่อคืนเห็นเหรอ
เห็นใคร
ที่ว่าคืนนั้นน่ะคืนนั้นดูกับลูกชายเจนเนลอะไรเห็นแต่ผมยาวอ่ะ
อ๋ออ๋อเจนเนลเขามีลูกชายชื่อเจนเนลนะคะ
เจนเนล เออเจนเนลก็
เจน เจนเนลหรือเจเน็ตเขียว
ลูกชายชื่อบาสโกโตคุง
ชื่อบาสโกโตะคุง
เจนเนลเมีย
อ๋อเจนเนลเมีย
ไอ้เคียยังเบนซ์ในกรุงเทพอ่ะ
อ๋อ ลูกชายชื่อบาสโตโกะคุงเมียชื่อเจเนล
เออชื่อไอ้ เจนเนลเจนเนลเกิลเป็นว่ะเดอะมูนมั้งอ๋อเดอะมูนผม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 คนบ้า
เจเนล อ๋อ อ๋อ
เขาก็รู้เขาบอกเขาเชื่อกันอ่ะ
แล้วแล้วไงอีก
แล้วแจ้มันเซเลอร์มูนไม่ใช่อเมริกาว่ะไม่ใช่
อ๋อ เจ๊เป็นเซเลอร์มูนมาดามคือเซเลอร์มูน
หน้าเหมือนบาร์บี้อ่ะเออเออแบบเหมือนบาร์บี้อ่ะแต่ว่าจริงไม่ได้ผิวดำอะไร
อ่าบาร์บี้บาร์บี้ อ่า
แต่ผิวโทนๆเองก็ไม่เห็นเนาะ
เออ
ยังไม่รู้ความหมายอ่ะเออ
ผิวเราขาวแล้วกันแล้วตอนนี้
เออฉันน่ะผมขาวต้องการให้ขาวเท่าเธอไงเธอได้รักเราใช่ไหม
เออ เออสรุปว่าเธอจีบเราใช่ไหมเนี่ย
เออจะได้รักเราจะดี เออจีบเธออยู่มั้ง เดินไม่ไหวเห็นภาพ
แล้วเจ๊เพนล่ะเจ๊เพนน่ะ
จะเป็นคุณป้าคนเดินนี่เออเซมาคุเตะยามาคุเตะโทริยากิอะฮะยามาคุ
เซมากุเตะ
เจ๊เพนนี่เป็นอะไรเคยจีบเจ๊เพนมะ
เตะและและมังกรเขียวนู่นก็มี
เธอเคยจีบเจ๊เพนป่ะเนี่ย
อิจิบัง
เอฟ ซี อยากรู้
เจ๊เพนเห็นผมตั้งแต่นั้นคือคุณป้าแท้จริงครับ
อ๋อเคยได้เจ๊เพน
อืมเขาก็เป็นแนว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 นะเขาว่าร้านเกชาสีลุงอ่ะแต่นี่ระวังนี่เขาชื่อภาพเขา
คนนี้ก็เคยได้
ก่อนหน้าก่อนหน้าไม่มีคนนี้
ใครเกี่ยวผมชื่อภาพคุงครับ
ก่อนหน้าไม่มีคนนี้
เขาเกี่ยวว่าแต่ละเออ
เธอยังจีบเราอยู่เลยนะเราจำได้
อ้าวแล้วแล้วทำไมเธอเป็นคนหลายใจแบบ
ตายนี่จะเพเออใช่ นี่
อืม
นี้เนี่ย
คงคงเมาอะไรสักอย่างนะ
ไม่ได้เรียกป้าเลยนะ
แต่เราเราว่าตำนานเรามองเรื่องจริงนะไปมั่วหมดนะ
ตำนาน
แล้วนั่งเข้ามาประตูแล้วมั่วเออ
โดเรมอนไปทำ machine ละ
เออไทม์แมชชีนผมว่าเรื่องจริงครับผมเป็นชาวญี่ปุ่นเนี่ย
ชมเราทุกวันนะสวย
อ่ะโรเบโตให้อีเดอทูทูได้แปลว่าเรื่องจริง
ชื่อ
true ผมจะ true ตลอดก็นี่สงสัยนี่เจ้าแม่ทูแล้วนี่ใครกัน โทมิโว่นะ
หลายใจนะเรา
เรารู้ว่าโทมิแหละ
นี่นี่สรุปเธอมีแฟนกี่คน
โทมิแหละรู้ละโทมิกับแฟนแฟนหรือผัวหรือเมีย
ไม่ไม่ไม่เออเออโทมิโทมิใช่โทมิแฟนหรือเออเออผัวก็เมียสรุปว่าเธอเป็นผัวหรือเมีย
ไม่ผัวก็เมียโทมิอ่ะแล้วหลุดเลย เราคงไปเมียแล้วเธอว่าเราแต๋ว
เออเราเราเป็นผัวเออเออเออ
เออผัว โทมิก็แปลว่าผัวแล้วเมียละแล้วหลุดไปเนี่ยแต่ว่าแฟนเพลงอะโทมิโว่โนแฟนคลับก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยอาจารย์เอก
ใช่เพลงโทมิโว่โนแฟนคลับแฟนเพลงก็ได้
อาจารย์อาจารย์เอกอาจารย์เอกเธอมีเมียมาแล้วกี่คน
แฟนเนี่ยแฟนเป็นแฟนต้าหรือพัดลมมันก็ได้
อ่าแฟนต้าพัดลม
โทมิโว่แฟนเนี่ย
อาจารย์เอกมีเมียกี่คนฟังคำถาม เอฟ ซี หน่อย
ผมจำไม่ได้หรอกครับ
ไม่ไม่ได้นับทำไมไม่จดใส่กระดาษไว้
ผมอะ พอครั้งนี้มันเราใส่ข้างหลังนี่เขาจะเห็นข้างหลัง
แล้วมีลูกกี่คนกี่คน
เรือนหอเนี่ย
มีลูกกี่คนคะมีลูกกี่คน
มันมันยาวผม มันหลายคนอยู่ครับผมผมเป็นเชื้อรอห้าหรือผ่านแต่ลงกรุงเทพแล้วมั้ง คือไดโรจี้ที่กันที่บ้าน
อืม มี
รหัสเนี่ย
มีเมียหลายคน
อืม
โอ้โห
มีเชื้อรอห้าบนทั่วนะปนกันเนี่ย แต่ก็สีมัน
อืม แล้วเราไปทุกประเทศนี่
ไปทุกประเทศไหม
ดู คงเกือบครบอะไปยังไม่ก็ไปมาแล้ว
เกือบครบ
อืมแล้วเธอไปเที่ยวไหมนะ
อืม
เคยไปเที่ยวลาวยัง
เธอ พาไปเที่ยวมันเนี่ยไปเที่ยวข้างบนนะไตรอไม่ก็ได้ไปอ่ะ
อ้าว ก็ก็เธอไม่คบกับเราเธอจะไปได้ไง
เธออย่ามายั่วประสาทเลยโหมันชวนเธอว่ามันตั้งแต่ไหนตั้งแต่โอ้โหแล้วก็หาว่าเรา
สรุปเธอจะคบกับเราวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวสรุป
เดี๋ยวเราอ่ะน้องอายุสามสิบมันก็ชอบไปเนี่ย
สรุป สรุปสรุปสรุปว่าเธอเธอไปปีนหน้าต่างห้องนั้นจริงป่ะนั่นน่ะ
เราก็เพิ่งหาท้องไหนก็จริงเรายอมรับกับผิดตั้งนานแล้วงานนมแล้วจำไม่ได้เหรอ
ห้องนั้นน่ะ อ้าว อ้าวเหรอ
ก็ให้ไปที่
ให้อภัยให้อภัยแล้วแล้วเธอไปบอกเขาว่าอะไรนะพี่
เขาเป็นเมียทำไมอ่ะเขาบอกเขาเขาสี่สิบกว่าแล้วจะเอาอะไรกับเขารูปร่างกันเธอรูปร่างดีกว่าเอาไงอ่ะ
อ่าสรุปว่าเราสวยกว่าเขา
คนละแบบเนี่ยมันจะมูนเธอมันแบบเราก็
ไม่ไม่สรุปว่า
เธอเนี่ยไอโบเน่เนี่ยตอนนี้มันยังอยู่ไง
ระหว่างระหว่างเรากับเขาเธอจะเลือกใครกับที่เธอปีนไปหาเขา
ก็เลือกหมดไงกูเลือกหมดกูโลภมากไง ให้ไปเถอะ เดี๋ยวมีมีเธอต้องเคลียร์นะเธอเมื่อครบสิบแปดเธอครบแล้วถ้านางสองมา
ไม่ไม่เราไม่เราไม่คบกับเธอแล้วเธอหลายใจเราไม่ชอบ
พอเธอมันบ้านี่หว่า
เธอแม่งจะเอาหมดเอาเอาได้ไงวะ
เมื่อก่อนเราบ้าพอเราจะแต่งใหม่คือเมียเก่าไงนานเลยบ้าแต่เราเมื่อครบสิบแปดเราจะแต่งว่าเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอ่ะ
โลภมาก เมียเก่าอะไรต้องไปปีนเขามาเอก
หนึ่งเก้าหนึ่งเลขออกแต่ว่าเราจะแต่งแค่นี้งานสิบแปดเข้าใจป่ะถ้าสมมติได้อาถรรพ์
เจ๊เพนบอกเหงื่อแตกแล้วเนี่ยพอก่อน
หรือว่าตาบอด เราแต่งแล้วสามสิบแปดไงเจ้าสาวบ่าวเจ้าสาวสิบแปดเธอจะบ้าด้วย
เจ๊เพนเจ๊เพนบอกตากแดด มันตากแดด
แล้วเขากำหนดเตี่ยปลาเขาหมดแล้วนะ
นะของพี่
จะเคลียร์จบไหม
มาเออเคลียร์เคลียร์จบไหมเออจบเร็วก็จบเร็วอันนั้นของหนูอันนี้ของมี่
ถ้าจบเร็วก็ได้จบเร็วนะให้ภัยเถอะ ก็น่าเมียจริงๆเนี่ย ก็เนี่ยลูกชายเจเนอรี่นี่มันมันไม่เกี่ยวมันข้อข้อใจที่เอกเอกมันเยอะหน้าอย่างเงี้ยจะไม่ได้เหรอ
เจ๊เพนเจ๊เพนอกหักเลยเห็นไหม
เอกอะที่ตอนนี้เอกเห็นหน้าอยู่บ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊เพนบอกอกหักเอกหลายใจ
เอกอะ แล้วมีลูกชายข้างบนนั่นเป็นดารามึงก็รู้กันทิวลี่
เมื่อก่อนนั่งเฝ้าเราทุกวันเลย
มึงจะบ้าหรือเพิ่งรู้ความจริงเหรอ
เราเสียใจนั่นน่ะ